ในโลกที่ทุกอย่างออนไลน์กันหมดแล้วเนี่ยนะครับ มีฮีโร่อยู่ตัวหนึ่งที่ทำงานเงียบๆ อยู่ในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเลย คอยทำให้เราท่องเว็บ ดูหนังหรือประชุมออนไลน์กันได้แบบไม่มีสะดุด อุปกรณ์ชิ้นนั้นก็คือการ์ดแลนนั่นเองครับ หรือที่เรียกกันว่า Network Interface Card วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ชิ้นสำคัญนี้กันให้มากขึ้นครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า ข้อมูลมหาศาลจากโลกดิจิทัลเนี่ย มันเดินทางเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเราได้ยังไง คือมันไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์อะไรเลยนะครับ แต่มันเป็นผลงานของเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูบานแรกสุดที่เปิดให้เราก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลย หัวใจของการเชื่อมต่อทั้งหมดก็คือเจ้าสิ่งนี้แหละครับ การ์ดแลนหรือ NIC ลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่ามันคือนักแปลภาษาชั้นยอดเลย คือคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันพูดภาษาดิจิตอลก็คือเลข0กับเลข1แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาส่งข้อมูลกันผ่านสัญญาณไฟฟ้าหรือคลื่นวิทยุ มันคนละภาษากันเลย การ์ดแลนก็เลยมีหน้าที่สำคัญสุดๆ ในการแปลภาษาระหว่างสองโลกนี้ให้คุยกันรู้เรื่อง แล้วที่สำคัญนะ ทุกการ์ดจะมีเลขประจำตัวที่ไม่ซ้ำกับใครในโลกเลย เรียกว่า MAC address เหมือนเป็นเลขบัตรประจำตัวประจำตัวเลยครับทำให้เครือข่ายรู้ว่าต้องส่งข้อมูลไปที่เครื่องไหนแบบเป๊ะๆไม่มีพลาด ก่อนที่เราจะมีอิสระแบบไร้สายอย่างทุกวันนี้เนี่ยย้อนกลับไปการเชื่อมต่อทุกอย่างมันเริ่มต้นจากสิ่งนี้ครับ สายเคเบิลนี่คือรากฐานดั้งเดิมที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งและก็เสถียรที่สุดของโลกเน็ตเวิร์กเลย สำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะส่วนใหญ่ เปิดเคสออกมาก็จะเจอการ์ดหน้าตาแบบนี้แหละครับ เป็นแผงวงจรที่เสียบเข้าไปบนเมนบอร์ดโดยตรงเลย ซึ่งช่องเสียบที่เห็นข้างหลังเนี่ยก็รองรับสายได้หลายแบบครับ ตั้งแต่สายแลนที่เราคุ้นเคยกันดี ที่ให้ความเร็วเหลือเฟือสำหรับการใช้งานทั่วไป ไปจนถึงสายไฟเบอร์ออปติกที่ส่งข้อมูลด้วยแสง อันนี้คือให้ความเร็วสูงปรี๊ดเลยครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่อยากยุ่งยากเปิดเคสคอมพิวเตอร์ล่ะ หรือว่าใช้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ ที่เดี๋ยวนี้เขาตัดพอร์ตแลนออกไปหมดแล้ว อ้าว แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะครับ
คำตอบก็คือความสะดวกสบายของเทคโนโลยีสมัยใหม่นี่เองครับ ขอแนะนำให้รู้จักเลยการ์ดแลนแบบ USB
และจุดเด่นที่สุดของมันก็คือความง่ายนี่แหละครับ คือแค่เสียบเข้ากับพอร์ต USB แค่นั้นจริงๆ จบเลย ไม่ต้องเปิดเครื่อง ไม่ต้องติดตั้งอะไรให้วุ่นวาย ก็พร้อมใช้งานได้ทันที มันเลยกลายเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ที่ไม่มีพอร์ตแลนมาให้ หรือคนที่ต้องการความยืดหยุ่น พกไปทำงานที่ไหนก็ได้ สบายมาก ก่อนจะไปกันต่อเราแวะย้อนอดีตกันสักแป๊บหนึ่งดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพวิวัฒนาการของการเชื่อมต่อที่น่าสนใจมากๆเลย
ใครที่ทันใช้โน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆนะครับ อาจจะคุ้นเคยกับการ์ดหน้าตาแบนๆ แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า PCMCIA มันคือพระเอกในยุคนั้นเลยสำหรับโน้ตบุ๊ก แต่พอเทคโนโลยี USB มันทั้งเล็กกว่าสะดวกกว่า แถม Wi-Fi ก็กลายเป็นของที่ต้องมีติดมากับเครื่องอยู่แล้ว เจ้าเทคโนโลยีนี้ก็เลยค่อยๆ หายไปตามกาลเวลาครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยุคปัจจุบัน ยุคที่สายเคเบิลไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป โลกแห่งการเชื่อมต่อไร้สายได้เปิดประตูสู่อิสระอย่างแท้จริงแล้วครับ
หลักการทำงานเนี่ยยังเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ คือยังเป็นนักแปลคนเก่งคนเดิม แต่คราวนี้แทนที่จะแปลข้อมูลเป็นสัญญาณไฟฟ้าเพื่อส่งผ่านสาย การ์ดแลนไร้สายจะแปลข้อมูลเป็นคลื่นวิทยุ แล้วก็ส่งผ่านอากาศไปหาเราเตอร์ของเราแทน มันคือเทคโนโลยีที่ปลดปล่อยเราจากสายเคเบิลทำให้เราทำงานจากร้านกาแฟ หรือนอนดูหนังบนโซฟาได้สบายๆเลยครับ
ก็เหมือนกับแบบมีสายเลยครับ การ์ดแลนไร้สายก็มีทั้ง 2 รูปแบบ แบบที่ติดตั้งภายในเครื่อง มักจะมาพร้อมเสาอากาศเพื่อให้สัญญาณแรงแล้วก็นิ่งกว่า เหมาะกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่ไม่ค่อยได้ย้ายไปไหน ส่วนแบบที่เป็น USB ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเป๊ะๆ คือเน้นความสะดวกสบายสูงสุด แค่เสียบปุ๊บก็พร้อมเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ทันที
ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบมีสายหรือไร้สาย จะติดตั้งอยู่ข้างในหรือเสียบจากข้างนอก หัวใจสำคัญของมันยังคงเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อุปกรณ์เล็กๆ ชิ้นนี้มันคือประตูบานแรก และเป็นบานที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เชื่อมคอมพิวเตอร์ของเราเข้ากับโลกอินเทอร์เน็ตทั้งใบ ถ้าไม่มีมันคอมพิวเตอร์ของเราก็เป็นได้แค่กล่องที่โดดเดี่ยวกล่องหนึ่งเท่านั้นเอง
และนี่ก็คือข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ทุกการคลิก ทุกการค้นหา ทุกการสตรีม ทั้งหมดเริ่มต้นที่นี่เสมอ ที่การ์ดเชื่อมต่อเครือข่ายนี่แหละครับ
เราได้เห็นวิวัฒนาการของมันมาตลอดทางเลยนะครับ จากการ์ดเสียบภายในสู่ USB และตอนนี้มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชิปบนเมนบอร์ดไปแล้วคำถามที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ ในอนาคตข้างหน้า การเชื่อมต่อของเราจะวิวัฒนาการไปในรูปแบบไหน หรือสุดท้ายแล้วมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น และไร้รูปแบบโดยสิ้นเชิงไปเลยก็ได้